สรุปเรื่องราว The Walking Dead season10 ตอนที่ 21 ก่อนหน้านี้ใน season10 ตอนที่ 18 ดาริลกับเจ้าหมาออกมาหาของเพื่อที่จะนำกลับไปซ่อมแซมอเล็กซานเดรีย แครอลก็ขอตามออกมาล่าสัตว์ เนื่องจากพวกเสียงกระซิบเนี่ยทำลายข้าวของและพืชผล ทำให้อาหารขาดแคลน และการกลับมาของแม็กกี้พร้อมกับผู้คนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยทำให้ยิ่งต้องหาอาหารเพิ่มขึ้น ต่อมาทั้ง 3 ก็ได้เจอกับกระท่อมหลังที่แดริลเนี่ยเคยอยู่กับลีอาคนรักของเขาทำให้ดาริลนึกย้อนเรื่องราวต่างๆในอดีต รวมถึงการมุ่งมั่นออกตามหาริกตลอด 6 ปีที่ผ่านมา แต่ในตอนที่ 18 นั้น กลับจบลงแบบไม่ค่อยสวย แดริลกับแครอลเนี่ยมีเรื่องระหองระแหงใจกัน มาในตอนที่ 21 นี้เริ่มด้วยดาริล แครอล และเจ้าหมาเดินอยู่กลางป่า แครอลหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่ม แต่เปิดไม่ออก แดริลเนี่ยก็จะช่วยเปิด แต่แครอลก็ไม่ให้ช่วย แดริลจึงยื่นมีดพับของเขาเนี่ยให้กับแครอล เธอเนี่ยก็เปิดขวดได้แล้วก็ดื่มน้ำ แล้วก็ยื่นให้กับแดริล แดริลเนี่ยก็เอาให้เจ้าหมากิน จากนั้นเริ่มเดินทางกันต่อ แดริลเนี่ยก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรนะ แครอลก็พูดขึ้นว่า คุณไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันไม่เป็นไร จริงๆ แดริลจึงบอกว่า ฉันก็แค่จะพูดว่าโชคดีนะ <laughs> ซึ่งแดริลเนี่ยก็ยังจะไม่กลับบ้านนั่นเอง เขาเนี่ยก็จะแยกไปหาของต่อ แล้วพอเดินมาถึงทางแยก ทั้งคู่ก็เดินแยกกันไปคนละทาง เจ้าหมาซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างทางสองทางเนี่ยก็เลิกลักเลย สุดท้ายเจ้าหมาก็ตัดสินใจวิ่งตามแครอลไป แดริลเนี่ยก็มองเจ้าหมาผ่านดงไม้แล้วก็พูดว่าดีจริง <laughs> แครอลกับเจ้าหมาเดินทางมาถึงอเล็กซานเดรียแล้ว แครอลก็เก็บผ้าพันคอสกปรกที่อยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วพอเข้าไปในบ้านเนี่ย เธอก็เทน้ำใส่ชามให้กับเจ้าหมากิน แล้วก็นั่งบนโซฟา พลางตัดพ้อกับเจ้าหมาเรื่องดาริลไปด้วย หลังจากนั้นแครอลก็เดินออกนอกบ้าน เจอเจอรี่ที่กำลังทำงาน ทั้งคู่เนี่ยก็พูดคุยกัน แครอลก็อยากจะช่วยอะไรบ้าง แต่คนอื่นๆเนี่ยก็ทำกันหมดแล้ว แครอลก็บอกกับเจอรี่ว่าให้ฉันช่วยอะไรหน่อยเถอะ อะไรก็ได้ เจอรี่เนี่ยก็คิดว่าจะให้แครอลทำอะไรดี แล้วท้องของเขาก็ร้อง แครอลเนี่ยก็เลยรู้แล้วว่างานวันนี้ของเธอคืออะไร นั่นก็คือการทำอาหารให้ทุกคนได้กินนั่นเอง เธอจึงคิดจะทำซุปให้กับทุกคนกิน ด้านดาริลที่กำลังขี่รถในป่าเนี่ยก็ต้องเจอกับปัญหา จู่ๆมอเตอร์ไซค์ก็เครื่องดับ ตอนแรกเนี่ยก็ดีใจนะว่าน้ำมันหมดสักที เห็นมีแต่มอเตอร์ไซค์แดริลเนี่ยแหละ น้ำมันไม่หมดสักที ที่ไหนได้ไม่ใช่น้ำมันหมด <laughs> แต่ว่าสายเครื่องยนต์เนี่ยมันขาด เขาจึงต้องตามหาสายใหม่มาเปลี่ยน เดินๆไปเนี่ยก็โชคดีในป่าด้านมีซากรถจอดคาอยู่ ดาริลก็ตรวจดูรถคันสองคันก็ไม่มีสายที่ใช้ได้ จนมาถึงคันสุดท้าย คันนี้มี walker ตัวหนึ่งอยู่ในรถด้วย เมื่อ walker เห็นดาริลเนี่ยก็ตื่นเต้นละลิกละลีเหมือนไม่ได้เจอคนมานาน และดาริลเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ walker ตัวนั้น เขาเนี่ยก็มุดไปใต้ท้องรถเพื่อที่จะเอาสายเครื่องยนต์คันนี้ แล้วก็ความตื่นเต้นของเจ้า walker เนี่ยก็ทำให้รถเอียงจนเกือบจะทับตัวดาริล แต่ด้วยไหวพริบของดาริลเนี่ยเขาก็เอาเท้าเนี่ยเคาะไปที่ข้างรถ เรียกให้ walker ไปสนใจอีกด้านของรถ ทำให้รถเอียงไปอีกด้าน ดาริลจึงรีบดึงสายแล้วก็ออกมาจากใต้รถได้สำเร็จ จากนั้นก็เอาฝ่ามือเนี่ยทาบกระจกรถพูดกับ walker ว่าขอบใจนะด้านแครอลเธอก็วุ่นวายอยู่กับการทำซุปจากวัตถุดิบและก็ส่วนประกอบที่แทบจะไม่มีเหลืออยู่เลย แต่ด้วยความสามารถของเธอจึงรวบรวมส่วนผสมได้หม้อหนึ่ง และมีดพกที่ได้จากดาริลเนี่ยก็มีประโยชน์ใช้หั่นอาหารได้ เจ้าหมาเนี่ยก็ส่งเสียงเห่าอยู่ในห้องรับแขก ทำให้แครอลเนี่ยรีบวิ่งออกมาดู เจ้าหมาเนี่ยทำบ้านรกมาก แครอลเนี่ยก็หยิบหนังสือที่มีหนังยางมัดอยู่ขึ้นมาดู แล้วก็วางลง เจ้าหมาเนี่ยก็ทำโคมไฟหล่น แครอลเนี่ยก็ตะคอกใส่ ถอยไป ถอยไปเลย อย่าวุ่นวาย เธอเนี่ยหยิบสายไฟขึ้นดู มันมีรอยขาด แถมที่พื้นน่ะยังมีขี้หนูด้วย เธอบอกกับเจ้าหมาว่าไม่เป็นไรนะ เป็นแค่หนูน่ะ เจ้าหมาเนี่ยก็สงบไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้าไปในครัว แครอลเนี่ยก็รีบวิ่งตาม เจ้าหมาเนี่ยก็ทำหม้อส่วนผสมที่เตรียมทำซุปหล่น แล้วเจ้าหมาเนี่ยก็วุ่นอยู่กับรูข้างผนัง ซึ่งเจ้าหนูเนี่ยน่าจะวิ่งเข้าไปในรูนั่นแหละ แครอลก็ส่งเสียงดังตะคอกใส่เจ้าหมา ไม่ ไม่นะ เจ้าหมาเลว ไป ช็อตนี้เจ้าหมาแบบน่ารักมากอะ หันมามองเอียงคอแบบ <laughs> โคตรน่ารักเลย แล้วเจ้าหมาเนี่ยก็วิ่งออกจากครัวไป น้องอย่าดื้อกับป้ามากนะ เดี๋ยวก็โดนจับทำซุปหรอก <laughs> แครอลก็ทำกับดักหนูจากวัสดุอุปกรณ์เท่าที่จะหาได้ จากนั้นเธอก็เปิดประตูเดินออกจากบ้านพร้อมกับถังพลาสติกสีแดง มุ่งหน้าออกตามหาวัตถุดิบมาทำซุป ทางด้านนอกอเล็กซานเดรียเนี่ยก็มี walker เดินกันประปราย แครอลเนี่ยก็เก็บสมุนไพรได้จำนวนหนึ่งใส่ไว้ในถังแดงของเธอ เมื่อ walker เดินเข้ามาใกล้ขึ้น แครอลก็จัดการฆ่าทีละตัวทีละตัวจนเกลี้ยงเลย แล้วก็หิ้วถังแดงกลับเข้าอเล็กซานเดรียด้วยเนื้อตัวที่มอมแมมเปื้อนเลือด <laughs> ระหว่างทางเธอก็เจอกับเจอรี่ เจอรี่เนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคไหม แครอลก็บอกว่าไม่มีอะไร ฉันโอเค แล้วแครอลเนี่ยก็ไปซ่อมแผงโซลาร์เซลล์ เจอรี่เนี่ยก็จะช่วย แต่แครอลไม่ให้ช่วย เธอทำได้ แล้วก็เข้าไปเปิดไฟในบ้าน แล้วก็เปิดติดด้วยนะ ด้านดาริลที่ได้สายเครื่องยนต์มาแล้วเนี่ย เขาก็เตรียมเปลี่ยนสาย เมื่อเขาจะหยิบมีดพับจากกระเป๋ากางเกง แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเนี่ยให้แครอลไปแล้ว และเธอก็ไม่ได้คืน เขาจึงตัดสินใจใช้มีดสั้นแทน แต่ใบมีดเนี่ยมันก็ใหญ่จนไม่สามารถที่จะเข้าไปในซอกรถได้ สุดท้ายก็ต้องเข็นรถเดินไปในป่า เมื่อมาถึงทางรถไฟในป่า ดาริลก็เห็น walker จำนวนหนึ่ง เขามองผ่านกล้องส่องทางไกล และก็ไม่ลืมที่จะเช็คที่มือของพวกนั้น เผื่อว่าเป็นพวกเสียงกระซิบอาจจะหลงเหลืออยู่ และเขาก็เจอกับ walker ทหาร ทำให้ดาริลเนี่ยเดินดุ่มๆไปหา walker ตัวนั้น โดยไม่สนใจ walker ตัวอื่นเลย walker ทหารเนี่ยก็ไม่รู้เดินยังไงอะ ล่างไปติดกับต้นไม้ซะงั้น ดาริลเนี่ยก็จะไปเอาของที่ติดมากับตัว walker ตัวนั้นอะแต่เขากลับลื่นไถลตกลงไปด้านล่าง ทันใดนั้น walker ทหารตัวนั้นเนี่ยก็หลุดจากขอนไม้ แล้วก็ร่วงลงมาทับตัวดาริล ดาริลเนี่ยก็ดัน walker ไว้ แล้วก็พยายามเอื้อมมือหยิบมีดสั้นของเขาที่ตกอยู่ แต่ก็เอื้อมไม่ถึง เขาพลิกตัวขึ้นคร่อมร่าง walker แล้วก็เอื้อมมือหยิบมีดปักเข้าที่หัวของ walker ดาริลตรวจดูข้าวของที่ติดตัว walker ว่ามีอะไรใช้ได้บ้าง โชคดีเหลือเกินมีมีดพกอเนกประสงค์ด้วยนะ ขณะที่ดาริลเนี่ยกำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มี walker ทหารคลานเข้ามาหา ดาริลก็ยิงเข้าที่หัว walker ด้วยหน้าไม้ ซึ่ง walker ตัวนี้ก็มีอาหารอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ด้านแครอลเธอก็เรียกเจ้าหมาให้เข้าไปในครัว และเธอเนี่ยก็กำลังทำซุปจากหม้อหุงข้าว เจ้าหมาเนี่ยก็ยืนดู แครอลก็บอกว่าถ้าเจ้าหมาเนี่ยทำตัวเป็นเด็กดีนะ ก็จะแบ่งให้กินด้วย เจ้าหมาเนี่ยก็ยืนมองน้ำลายไหลย้อยเลย <laughs> อย่างน่ารักอะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ซึ่งเป็นเจ้าหนูนั่นเอง เจ้าหนูเนี่ยเข้ามาติดกับดัก แครอลจึงค่อยๆไปยกกล่อง แต่ป้ายกผิดด้านนะ <laughs> ทำให้เจ้าหนูเนี่ยหลุดออกมาได้ ป้าก็ตกใจนิดหน่อย แล้วก็รีบไล่จับหนู กลายเป็นทอมแอนเจอรี่ไปแล้ว ส่วนเจ้าหมาเนี่ยก็ได้แต่ยืนนิ่ง มองป้าแครอลวุ่นวายไล่จับหนู สุดท้ายหนูก็วิ่งเข้าไปในรูที่กำแพง แครอลเนี่ยจึงอุดรูนั่นด้วยผ้าพันคอขาดรุ่งริ่งที่เธอเก็บมา เจ้าหมาเนี่ยก็ยังยืนดูป้า พลางน้ำลายไหลหยดติ๋งๆเลย <laughs> แล้วไฟเนี่ยก็ดับเพราะว่ามันหมดแสงแล้วไง หมดแสงอาทิตย์ แครอลก็ดึงปลั๊กหม้อหุงข้าวออก แล้วก็พูดกับเจ้าหมาว่าพรุ่งนี้ก็จะมีพระอาทิตย์อีก ก็คือพรุ่งนี้ค่อยต้มต่ออะไรประมาณนั้นแหละ เจ้าหมาเนี่ยก็ได้นอนในห้องแครอล เจ้าหมาขึ้นไปอยู่บนเตียง และแครอลเนี่ยก็โอบกอดเจ้าหมา แล้วก็บอกว่าแกคิดถึงเขาใช่ไหม ก็หมายถึงดาริลนั่นแหละ และแครอลก็บอกอีกว่าไม่ต้องห่วงนะ เขาจะกลับมา เขากลับมาเสมอแหละ แล้วเธอเนี่ยก็ยังพูดอีกว่า
แกคิดว่าฉันควรไปไหม จะได้ไม่ก่อปัญหาให้คนอื่น ฉันควรไป ฉันควรไปสินะ
แล้วเจ้าหมาเนี่ยก็หันมาเลียหน้าเลียตา แครอลก็พูดว่าฉันก็คิดถึงเขาเหมือนกัน ด้านดาริล เขาเนี่ยก็ยังซ่อมรถอยู่ เขาใช้ปากคาบไฟฉายไว้ แล้วก็เร่งซ่อมเครื่องยนต์ จนในที่สุดก็สำเร็จ เขาสตาร์ทเครื่องติด แล้วก็ขี่รถออกจากป่ากลับอเล็กซานเดรีย ด้านแครอลในขณะที่เธอกำลังนอน เจ้าหมาเนี่ยก็มาปลุกเธอ เธอเนี่ยจึงถือไฟฉายเดินลงบันได แล้วก็เข้าไปในครัว เธอเอามีดพับของดาริลกรีดไปที่ผนังจนเป็นช่องเล็กๆ แล้วก็ส่องดูข้างใน ก็ได้ยินเสียงหนูเนี่ยอยู่ในนั้น จากนั้นป้าก็เริ่มของขึ้น ทั้งเจาะทั้งทุบ แล้วก็ทุบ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 
<laughs> จนกำแพงเนี่ยพังพินาศไปหมดเลย แล้วก็นั่งพักเหนื่อยสงบสติอารมณ์ เจ้าหมาเนี่ยก็เดินมานอนข้างๆแครอลพอตอนเช้าแครอลก็เก็บกวาดทำความสะอาด เจอรี่มาหาเธอที่บ้าน แล้วเขาก็เห็นผนังบ้านที่พัง ทั้งคู่ก็พูดคุยกัน เขาบอกกับแครอลว่าอยากมาดูแครอลถ้าเอซิเคียวอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งเจอรี่เนี่ยก็บอกกับแครอลว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะไปดูเอซิเคียว แครอลก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยมั่นใจนะว่าเอซิเคียวกำลังจะรีบกลับมาที่นี่พร้อมกับคนอื่นๆ และแครอลก็ยังบอกอีกว่าบางทีเนี่ยก็ควรที่จะปล่อยให้ตัวของเธอเนี่ยได้แก้ปัญหาอะไรของเธอเองบ้าง
เจอรี่เลยบอกว่าก็จริง แค่เป็นห่วงน่ะ แครอลก็บอกเจอรี่ว่าเมื่อวานไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของฉันเลย มันเป็นวันที่แย่มาก เจอรี่เนี่ยก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมผนังนั่นถึงพัง <laughs> เจอรี่ก็บอกว่าถ้าเอซิเคียวอยู่เขาคงมีคำพูดดีๆเพื่อปลอบใจกับเรื่องแบบนี้ เขามีคำคมให้จดจำเพียบเลย แครอลก็บอกว่าบางทีฉันก็ไม่ต้องการคำปลอบใจ ฉันแค่ต้องการซ่อมสิ่งที่ฉันทำพัง เจอรี่ก็บอกกับแครอลว่าเพื่อนคือคนที่คิดว่าเราเยี่ยมที่สุด ถึงคนอื่นๆจะคิดว่าคุณพังแค่ไหนก็ตาม แครอลเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยยังไม่ได้บอกเจอรี่เลยว่าทำไมเมื่อวานถึงเป็นวันที่แย่ของเธอ เจอรี่จึงบอกว่าเขาเพิ่งสังเกตว่าดาริลเนี่ยไม่ได้กลับมากับแครอลด้วย แครอลเนี่ยก็ถามเจอรี่ว่าถ้านายพังไม่เป็นท่าแต่เพื่อนของนายเพิ่งรู้ ในขณะที่คนอื่นๆเขารู้กันหมดแล้ว เจอรี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเอซิเคียวอาจมีคำพูดดีๆในเรื่องนี้เช่นกัน เพียงแต่ฉันไม่รู้ว่าคืออะไร แครอลก็เลยถามว่าแล้วถ้าเป็นคำพูดนายล่ะ เจอรี่เนี่ยก็ไม่มีคำพูดอะไรที่จะปลอบเธอได้ นอกจากการเดินเข้าไปกอดเธอ ระหว่างที่ทั้งคู่กอดกันเนี่ย เจ้าหนูก็วิ่งผ่านเท้าแครอลไปนอกบ้าน ทั้งคู่เนี่ยก็สะดุ้ง แล้วก็มองเจ้าหนูตัวนั้นวิ่งไป หลังจากนั้นแครอลเนี่ยก็เรียกเจอรี่ให้เข้าไปกินซุป ต่อมาดาริลเนี่ยก็กลับมาจอดที่หน้าบ้านละ ขณะที่แครอลเนี่ยกำลังตอกตะปูซ่อมผนังบ้าน เธอก็หยิบผ้าพันคอสกปรกผืนนั้นคล้องคอ แล้วก็นึกได้ว่าควรทิ้งมันไปซะ เธอเนี่ยก็ทิ้งมันลงถัง แล้วก็เดินออกจากบ้าน เจ้าหมาก็รีบวิ่งออกไปหาดาริลด้วยความดีใจ แครอลมองสภาพดาริลที่เนื้อตัวมอมแมม แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย ซึ่งดาริลเนี่ยก็กำลังจะถามแครอลแบบเดียวกันนั่นแหละ แครอลก็ตอบว่าก็ปกตินะ ดาริลก็พยักหน้าแล้วบอกว่าเหมือนกัน แครอลเนี่ยก็ถามว่าเจออะไรไหม ดาริลก็ตอบว่าเจอ แล้วก็ถามกลับว่าเจ้าหมาเป็นเด็กดีไหม แครอลก็พยักหน้าแล้วบอกว่าก็ดี หิวไหม ฉันทำซุปให้ทุกคน ดาริลเนี่ยก็บอกว่ายังไม่หิว ขอบคุณนะ แครอลยื่นมีดพับคืนให้กับดาริล แต่เขาให้เธอเก็บไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายเดินเข้าบ้านไป เจ้าหมาเนี่ยก็เข้าบ้านไปกับดาริลด้วย แล้วก็จบตอน ในตอนที่ 21 นี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ไปกับตัวละครว่าในสถานการณ์ที่แทบจะไม่เหลืออะไรเนี่ย เราจะผ่านมันไปได้ยังไง แถมได้ดูเจ้าหมายังเต็มอิ่ม ดูไปก็ยิ้มไปตลอดทั้งตอนเลย เป็นตอนที่ดูแล้วส่วนตัวนะ เรารู้สึกสบายใจไม่ได้เบื่ออะไรเลยนะ ดูความน่ารักของเจ้าหมาไปเพลินๆน่ะ ถือว่าไม่ใช่ตอนที่แย่เลย เราชอบมากอ้อ แล้วก็อยากจะบอกสักหน่อยสำหรับบางคนที่ไม่รู้ ตอนที่ 17 ถึง 22 เนี่ย มันเป็นตอนพิเศษของ season10 ดังนั้นคุณไม่ต้องไปคาดหวังกับเนื้อเรื่องอะไรมากมายเลย ยิ่งถ่ายทำในช่วงโควิดด้วยแล้วเนี่ย ข้อจำกัดมันเยอะ บางตอนแทบจะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรสำคัญด้วยซ้ำ อย่างตอนที่ 20 เนี่ย แทบไม่มีอะไรเลย <laughs> ดังนั้นเวลาเราสรุปมาเนี่ย แน่นอนบางตอนมันมีแต่น้ำอยู่แล้ว เพราะทั้งเรื่องแทบจะไม่มีอะไร มันเป็นแค่ตอนพิเศษอะไว้ดูคั่นเวลาให้แฟนๆซีรีส์เนี่ยหายคิดถึงก็แค่นั้น ดูเพลินๆรอ season11 ถ้าไม่ชอบหรือเบื่อก็ไม่ดูก็ได้ รอดู season11 เลยทีเดียว
ขอบคุณโดเนทจากคุณวันทูนและคุณสุกัญญาด้วยนะคะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูและขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า